สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel iStyle นะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับช่องของผมนะครับ เนื่องด้วยติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็ไม่มีเวลาในการทำคลิปเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบประมูลสินค้านะครับใน Facebook นะครับว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับที่เราจะ ประมูลตัดราคาเขาให้ได้ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการกันเลยนะครับ ครับผมขั้นแรกนะครับเราก็เปิด Facebook ขึ้นมานะครับ ตามปกติเลย จากนั้นนะครับ เราก็ไปเปิดดูนะครับว่า สินค้าที่เราต้องการจะประมูลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมลองตัวนี้นะครับ ถอกคามนะครับ สมมุติว่าเป็นการประมูลนะครับ ผมอยากได้ เสื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นการประมูล ผมก็จะทำการ เลือกรูปภาพรูปนี้นะครับ แล้วก็ ไปกดที่จุด3จุดด้านขวาบนนะครับ กดตัวนี้เพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะครับโอเค เราก็เปิดการแจ้งเตือนของรูปภาพนี้นะครับ ทีนี้เมื่อมีคนนะครับมาคอมเมนต์ที่รูปภาพรูปนี้นะครับ ระบบ Facebook นะครับ ก็จะทำการแจ้งเตือนเรานะครับ ว่ามีคนมาคอมเมนต์เราก็คอยดูราคาไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามโพสต์ที่มีการประมูลนะครับ ก็คือเราต้องบันทึกโพสต์นั้นเอาไว้นะครับ เนื่องจากเราอาจจะหลงลืมนะครับว่า ไอ้ โพสต์ไหนของร้านไหนนะครับ ที่เรา จับจ้องไว้นะครับ สินค้าที่เราต้องการนะครับ เราก็ทำการบันทึกโพสต์นั้นไว้นะครับ โดยไปกดที่จุด3จุดนะครับ ด้านบนขวาของโพสต์นะครับ โอเค เมื่อกด จุด3จุดด้านบนขวาแล้วนะครับ เราก็จะเจอนะครับเมนูนะครับ บันทึกโพสต์นะครับ เราก็กดบันทึกไป ในกรณีนี้นะครับ ใช้ได้สำหรับคนที่ชอบแชร์นะครับ บทความหรือสิ่งที่ ต้องการอ่านนะครับ แล้วเอาไว้อ่านทีหลังนะครับแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราจะไปดูโพสต์ที่เราบันทึกไว้จากที่ไหนนะครับ เราก็กดตรงนี้เลยครับ ด้านขวาล่างนะครับ จะมีแถบอยู่3แถบนะครับ กดไปเลยปุ๊บ จากนั้นนะครับจะมีนะครับเมนูนะครับที่ชื่อว่าที่บันทึกไว้นะครับ เราก็กดเลยปึ๊บ ทีนี้เราก็จะเจอแล้วนะครับ โพสต์ที่เราบันทึกไว้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถติดตามนะครับ สินค้าหรือสิ่งที่เราต้องการจะประมูลนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ความเคลื่อนไหวจากการแจ้งเตือนการใส่ราคาของคนอื่นนะครับ แล้วเราก็รอจังหวะในการใส่ราคาตัดหน้านะครับ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ของผมที่นำมาฝากกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชม ผมจะพยายามนะครับทำคลิปออกมาให้ต่อเนื่องมากกว่านี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านติดตามผมไปนะครับ ตลอดเรื่อยๆนะครับ จะพยายามนะครับลงคลิปบ่อยๆครับผมขอบคุณครับ วันนี้ไปแล้ว